แซ่บเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สู่คู่สู่คนครับผม มามื้อนี้ครับ เป็นเมนูหูหมูครับ โอ้ หูหมู ส่วนหน้ากากหมูนะครับ มื้อนี้เปลี่ยนมีได้จุครับ มื้อนี้ได้แก้คาวแล้วครับ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำเดียวครับพี่น้อง แจ่วครับนะครับ แซ่บๆ เลย เสิร์ฟผักจักหน่อยครับ มาบาดนี้ อื้อหือ พุ้นนะครับ มา บาดนี้ครับพี่น้อง โอ้ย แจ่วแซ่บๆ ครับผม ไม่ได้หั่นไว้ครับ มา ข้าวเหนียวเลยครับ ข้าวเที่ยงครับพี่น้อง มาเลยครับ เอาส่วนนี้เลยครับผมพี่น้อง มากินเอาเยอะแซ่บๆ ครับ ข้าวเที่ยงครับวันนี้พี่น้อง มา นี่ครับ มา เปลี่ยนเมนูครับนี่ เป็นส่วนหูหมู คำใหญ่ๆ นะครับ ใส่ตอนใหญ่ๆ นะครับ แจ่วลงไปครับ พริกสด มาเด้อครับ กินข้าวเที่ยงนำเดียว โอ้ จุหูหมูก็แซ่บอยู่ครับ อ๋อ เป็นส่วนหูหมู ส่วนหน้ากากหมูครับ ย่างหอม โอ้ ได้การ ครับ นี่ครับ แซ่บเลยครับ ย่างแฮมๆ หอมๆ ครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ มื้อนี้มีได้กินจุครับ เปลี่ยนเมนูครับ ซดแจ่ว แต่อันนี้จะเป็นแจ่วเผ็ดเปรี้ยวหวานครับ เป็นแจ่วน้ำมะขามเปียกนะครับเนี่ย โอ้ แซ่บไปอีกอย่างครับ เฮากินจุเนื้อก็สิกินจุเนื้อที่สดๆ นะครับ ได้มาใหม่ๆ เฮากินจุ ถ้าเนื้อบ่สดเฮาก็เฮ็ดสุกครับพี่น้อง อันนี้เป็นส่วนหน้ากากหมู หูหมู มา กินเดียวครับ มีเผ็ดก็กินพริกอีกครับ ย่างแฮมๆ ดี บ่ค่อยมีมันปานใด แซ่บ